ฮึบ <chuckles> อึบ ดีไหมลูก สูงกำลังดีไหม นี่ อ้าว <chuckles> เอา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  <chuckles> ฮึบ ฮึบ อ้าว ไม่เข้า ได้ไหมลูก ต้อง อ่ะ อึบ อึบ เย้ <chuckles> ไม่หลับไม่นอน อ้าว ไม่ลงอ่ะ
กินตะเข็น
อ๋อ เหรอลูก เย้ อืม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  เอามาเลย ฮึบ เย้ <chuckles> เย้ พอแล้วไหมลูก คล่องแล้ว อ้าว